สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมว่านะครับ ก็คลิปนี้นะฮะเราจะอยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมินะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็ เอ้ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่านะครับ ตอนเส้นทางแห่งนรกภูมิตอนที่ห้า เธอขอให้มูยองสังหารราโฮรา มูยองยืนงงอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ไม่ใช่ว่าผู้หญิงตรงหน้า คือราโฮราหรอกเหรอ แล้วเธอเป็นใครกันแน่ ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถาม และราโฮราก็ทั้งไม่ได้ปฏิเสธและยอมรับมัน ข้าก็คือราโฮราแต่ข้าก็ไม่ใช่เธอด้วย ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด ดูจากน้ำเสียงเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องล้อเล่น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเธอจะจริงจังแค่ไหน เขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจเรื่องราวได้ ในร่างของข้า มีราโฮล่าอีกคนหนึ่ง เธอมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการทำลายล้าง เธอคือจิตใต้สำนึกที่เห็นแก่ตัวของข้า ที่ถูกสร้างขึ้น หลังจากผ่านระยะเวลาอันยาวนาน หรือไม่ก็อาจเป็นข้าเองที่เป็นจิตใต้สำนึกที่เปลี่ยนแปลงไป มูยองรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าในคำพูดของราโฮล่า ตอนนี้เขาเข้าใจเธอเล็กน้อย มันเป็นเหมือนบุคลิกที่แตกแยก และเธอต้องการให้เขาลบหนึ่งในสองบุคลิกนี้ เจ้าของหอคอยทั้งหมดกลายเป็นเฉื่อยชา หลังจากเส้นทางแห่งนรกภูมิถูกสร้างขึ้น รวมไปถึงตัวข้า เพื่อปกป้องวิญญาณของตัวเอง พวกเขาจำต้องแยกตัวตนออกเป็นสอง เธอกำลังบอกว่าพลังแห่งการเสื่อมถอยสามารถแยกตัวตนเหล่านั้นออกได้งั้นเหรอ การเสื่อมถอยคือพลังที่ทำให้ทุกอย่างล่วงหล่นสู่ความเสียหายอย่างไรก็ตาม การแยกบางสิ่งออกจากกันเป็นเรื่องที่แตกต่าง ไม่ใช่แค่แยก แต่ท่านน่าจะกำจัดเธอออกมาได้อย่างสมบูรณ์ด้วยพลังอำนาจแห่งการเสื่อมถอย เธอไม่ได้ขอให้เราแยกเธอ โดยการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เธอวางแผนที่จะตายไปพร้อมๆกับอีกตัวตนหนึ่ง เส้นทางแห่งนรกภูมิปราศจากราชาเป็นเวลานานมากแล้ว เจ้าของหอคอยทั้งหลายทำได้เพียงดำรงการมีอยู่ของตนเองไว้เท่านั้น พวกเขารู้ว่าด้วยช่วงเวลาที่ผันผ่านไปเรื่อยๆ วิญญาณของทุกตนจะถูกกลืนกินไปในที่สุด ที่อยากช่วยให้ฉันขึ้นเป็นราชา ก็เพื่อที่ตัวเองจะได้พักงั้นเหรอ มูยองพูดออกไปด้วยความไม่พอใจ เพราะเธออยู่มาเป็นเวลานานแล้วจึงต้องการที่จะพักผ่อน อย่างไรก็ตามราโฮราเป็นกังวลเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกในเผ่าของตนเอง เมื่อข่าวการหายตัวไปของเธอถูกประกาศขึ้น สุนัขจิ้งจอกทุกตัวจะต้องกลายเป็นเหยื่ออย่างแน่นอน เธอมีความรับผิดชอบที่สูงมาก แต่ก็ตัดสินใจได้โง่มากเช่นกัน มูยองเข้าใจว่าบางคนอาจเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตเป็นเวลานาน แต่มันถึงกับต้องจบชีวิตตัวเองเลยเหรอ เธอเป็นผู้ที่ไร้เป้าหมาย ราโฮราไม่มีจุดประสงค์ในการดำเนินชีวิต สถานการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะเธอไม่มีทิศทางสำหรับการบรรลุเป้าหมายตัวเอง เธอเป็นคนที่ตรงข้ามกับมูยองเป็นอย่างมาก บางทีอาจเป็นเพราะเส้นทางแห่งนรกภูมิเป็นสถานที่ที่วิญญาณไร้ซึ่งศัตรูใดๆ ข้าเหนื่อยแล้ว ถ้ายังอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกไม่นานข้าจะต้องถูกความมืดของตัวเองกลืนกิน ตกลง ฉันจะกำจัดมันออกให้ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการกำจัดวิญญาณที่เหนื่อยล้าตนหนึ่ง จากนั้นราโฮราก็พูดด้วยความจริงจัง เมื่อราตรีมาเยือน ความมืดของข้าจะปรากฏขึ้น หากท่านมีพลังที่จะเอาชนะอารังกา ท่านก็สามารถเอาชนะด้านมืดของข้าได้อย่างง่ายดาย ส่วนภารกิจที่เหลือลูกสาวทั้งห้าของข้าจะเป็นผู้นำทางท่านเอง ดูเหมือนว่าเธอจะหมายถึงสุนัขจิ้งจอกเก้าหางตัวก่อนหน้านี้ ในความเป็นจริง สุนัขจิ้งจอกทั้งห้ามองพวกเขาอย่างกระสับกระส่ายจากด้านหน้าของประตู พวกเจ้าเข้าใจข้าใช่ไหม ราโฮราถามสุนัขจิ้งจอกเก้าหาง จิ้งจอกเก้าหางพยักหน้าช้าๆ พวกเราเข้าใจ จากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็ชัดเจนมากขึ้น มูยองเดินไปที่มุมของห้องนั่งลงและหลับตา ท่านไม่ไปเตรียมตัวเหรอ ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้น มูยองกำลังรอช่วงเวลาที่ราโฮราถูกความมืดเข้าครอบงำ จนกว่าจะถึงตอนนั้น เขาจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเล็กน้อย การปรากฏตัวของราโฮราด้านมืด ความแข็งแกร่งของเธอเทียบได้กับมูยองอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม มูยองไม่ได้มีแค่พลังแห่งความตายและการเสื่อมถอย เขายังมีความมืดมิดดำรงอยู่ในร่าง ฉันต้องการยืมพลังของนาย ลูซิเฟอร์ แม้ว่าเขาจะพูดว่ายืม แต่มันก็เหมือนเอามามากกว่า และลูซิเฟอร์ก็ให้ความร่วมมือโดยไม่ขัดขืน อย่างไรก็ตาม หากมูยองต้องการพลังนั่น เขาจะสามารถใช้ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับการต่อสู้กับราโฮรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้ว ถึงจะรวดเร็ว แต่ก็บังเกิดความเงียบสงบอย่างถึงที่สุด ราโฮล่าหลับตาลงขณะที่เธอนั่งลงบนบัลลังก์ ส่วนมูยองนั่งอยู่ที่พื้นพร้อมกับหลับตาอีกด้านหนึ่งของห้องเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านจิ้งจอกเก้าหางนั้น พวกเธอกำลังกระสับกระส่าย ข้าไม่มั่นใจว่าชายคนนี้จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ ถ้าเขาชนะ เราต้องรับใช้เขาใช่ไหม ถึงอย่างไรราโฮราก็เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ เธอคงไม่พ่ายแพ้ง่ายๆหรอก พวกเธอคิดว่าความพ่ายแพ้จะเป็นของมูยอง ถึงพวกเธอยอมรับทักษะของเขาในฐานะที่เอาชนะอารังกาได้ แต่ยังไงอารังกาก็เป็นแค่จิ้งจอกเก้าหาง เนื่องจากความแตกต่างของแต่ละหางเปรียบได้ดั่งช่องว่างระหว่างสวรรค์และโลก มันจึงอ่อนแอกว่าราโฮราที่มีถึงสิบหางมากนัก ที่สำคัญกว่านั้น พวกเธอรับใช้ราโฮรามาเป็นเวลานาน แน่นอนว่าพวกเธอไม่มีความสุขที่จะมีเจ้านายคนใหม่ เมื่อถึงเวลาท้องฟ้าของเส้นทางแห่งนรกภูมิก็เริ่มเต็มไปด้วยความมืดมิด พร้อมๆกับร่างของราโฮราที่เริ่มสั่นไหว สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดคือหางที่กลายเป็นสีดำสนิทของเธอ ราโฮราพยายามควบคุมสติอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ดูเหมือนไร้ประโยชน์ เมื่อร่างของเธอสั่นสะท้านอย่างรุนแรงจนถึงระดับหนึ่ง ตาของเธอก็เริ่มเบิกโพลง ราโฮราที่มีหางทั้งสิบเป็นสีดำมืดขมวดคิ้วทันที นางหญิงสารเลวกล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ สายตาของเธอขยับไปที่จิ้งจอกเก้าหาง ร่างของจิ้งจอกเก้าหางสั่นเทิ้ม มันเป็นความกลัวจากก้นลึกของจิตใจ จากนั้นเธอก็มองไปที่มูยอง มูยองยังคงเป็นความทรงจำแปลกใหม่ที่อยู่ในความคิดของเธอ เขายังไม่ขยับเขยื้อนใดๆ นอกจากลืมตาขึ้นมาสบตากับราโฮรา ไม่ต้องคิดให้มากความ ราโฮรายกมือโบกสะบัดในบัดดล จากนั้นพลังทรงกลมคล้ายกับลูกปัดจำนวนสิบเม็ดก็ปรากฏขึ้นรอบๆสวุม ฟิวฟิว ลูกปัดจิตวิญญาณสิบเม็ดที่อัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลโจมตีไปยังมูยองทันที ผนังด้านหนึ่งทรุดตัวลง เมื่อลูกปัดที่หมุนวนหลายล้านรอบต่อวินาทีพุ่งผ่านไป ราวกับว่าจะบดสลายทุกอย่างให้กลายเป็นผุยผง ลูกปัดจิตวิญญาณคล้ายกับภาชนะที่เต็มไปด้วยพละกำลังของสุนัขจิ้งจอก เนื่องจากเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยพลังของราโฮรา แม้ว่าราชาองค์ใหม่ของเส้นทางแห่งอาชิรา ก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ เจ้าคิดว่าข้าจะพ่ายแพ้คนแบบนี้หรือ เพียงเพราะเขาเอาชนะอารังกาได้ เจ้านี่เป็นนางผู้หญิงที่โง่เขลาเสียจริง พลังของการเสื่อมถอยคือการคุกคามทุกอย่างอย่างแน่นอน ในความเป็นจริง ราโฮราในร่างปัจจุบันนี่แหละ เป็นคนส่งอารังกาออกไป แม้เธอจะคิดไม่ถึงว่ามูยองสามารถดูดซับพลังของอารังกาได้ แต่ด้วยพลังโจมตีโดยตรงจากเธอ เขาคงไม่อาจอยู่รอดได้อีกเป็นแน่ เธอมั่นใจในชัยชนะของตนเอง หลังจากรับพลังโจมตีดังกล่าว การมีอยู่ของมูยองก็หายไปอย่างสมบูรณ์ เห็นว่าเป็นราชาองค์ใหม่ของเส้นทางอาชูรา ข้าก็แอบคาดหวังเล็กน้อยว่าจะมีฝีมือมากกว่านี้ ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะต้องถูกลงโทษสถานหนักซะแล้ว สุนัขจิ้งจอกเก้าหางต่างตกใจอย่างยิ่ง พร้อมกับผงะก้าวถอยหลัง ข้าควรตัดหางและทำลายลูกปัดวิญญาณของพวกเจ้าด้วยหรือไม่ คงจะสนุกน่าดูนะ ที่พวกเจ้าจะได้รับความอัปยศชั่วนิรันดร์โดยกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกธรรมดาตัวหนึ่ง หางและลูกปัดวิญญาณเป็นรากฐานของความแข็งแกร่ง หากปราศจากพวกมัน พวกเธอก็ไม่แตกต่างอะไรจากสุนัขจิ้งจอกธรรมดา วุม อย่างไรก็ตาม ยังไม่ทันที่ราโฮราจะสามารถทำสิ่งที่พูด ภายใต้สายลมหยาบกร้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นทราย เงาของบุคคลหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เจ้าถูกลูกปัดวิญญาณโจมตีโดยตรง แต่ได้อย่างไรกัน ราโฮราพูดราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเชื่อได้ แน่นอนว่าบุคคลที่ปรากฏตรงหน้านี้คือมูยอง อย่างไรก็ตามรูปร่างหน้าตาของเขาแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้เล็กน้อย เขาขนาดใหญ่ที่ถูกย้อมด้วยสีดำและปีกสีเทาด้านหลัง วุม ในทันทีนั้น มูยองหายตัวไปและปรากฏตัวด้านหน้าราโฮรา แกัง เกิดเสียงกระทบกันจากตัวดาบครั้งหนึ่ง ลูกปัดวิญญาณทะยานออกมาปกป้องราโฮราโดยอัตโนมัติ ทว่าพวกมันกลับได้รับความเสียหายบางส่วน มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ลูกปัดวิญญาณจิ้งจอกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่รับการโจมตี ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังเป็นลูกปัดของราโฮราอีกด้วย บังอาจนัก เจ้าสารเลว ราโฮราโกรธแค้นเป็นอย่างมาก รูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนในทันที ในขณะที่ปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดออกมา ชั้นบนสุดของหอคอยก็พังทลายอย่างรวดเร็ว ร่างใหญ่โตของราโฮราก็ปรากฏตัวขึ้น ในช่วงเวลานั้นเอง สถานที่ต่อสู้ของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไป Reality Marble มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับห้วงอวกาศสีดำ ทั้งหมดมีเพียงอุกกาบาตจำนวนมากลอยเคว้งคว้างอยู่ในบริเวณรอบ และในชั่วพริบตา อุกกาบาตก็พุ่งตกไปที่มูยอง แก แก แทบจะพร้อมกัน ออร่าความมืดมหาศาลก็แผ่ขึ้นด้านหลังมูยอง จากนั้นค้างคาวจำนวนนับไม่ถ้วน ก็บินฉวัดเฉวียนโผล่ออกมาจากความมืดดังกล่าว ค้างคาวจากความมืดและอุกกาบาตต่างบินพุ่งชนเข้าหากัน เกิดเสียงระเบิดตูมตามไปทั่ว และเนื่องจากจำนวนค้างคาวที่มากกว่า อุกกาบาตจึงกลายเป็นฝุ่นไปทีละลูก นี่คือพลังที่ได้รับมาจากลูซิเฟอร์ วุมวุมวุม ราโฮราวาดมือเป็นวงกลมในอากาศ จากนั้น barrier จำนวนสิบชั้นที่เต็มไปด้วยพลังของลูกปัดวิญญาณ ก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าของเธอ เป็น barrier ที่แข็งแกร่งเหลือประมาณ ในรูปแบบนั้น เธอพุ่งกายเข้าไปสู่จุดที่มูยองดำรงอยู่ เธอกำลังจะใช้แรงปะทะและความแข็งแกร่งของ barrier ดังกล่าว บดขยี้เขา มูยองยกความโกรธเกรี้ยวขึ้น พลังแห่งการเสื่อมถอยที่สลักอยู่บนความโกรธเกรี้ยว สามารถต่อสู้กับบาเรียนั้นได้ นอกจากนั้น ทุกสิ่งมีองค์ประกอบ ไม่รู้ว่าเพราะเขาใช้พลังของลูซิเฟอร์หรือไม่ แต่ในขณะนี้ดวงตาของมูยองสามารถมองเห็นองค์ประกอบมากมาย และแน่นอนว่าแม้แต่ barrier ที่แข็งแกร่งก็ยังมีองค์ประกอบคงอยู่ ฉันไม่อยากเสียเวลากับเจ้าของหอคอยมากนัก เขาชูความโกรธเกรี้ยวขึ้นไปด้านบน หากเธอต้องการเผชิญหน้ากับเขา เขาก็ยินดีที่จะสนอง ราโฮราไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าหินรองเท้าในกระบวนการพิชิตเส้นทางแห่งนรกภูมิ มูยองวางแผนที่จะครอบครองหอคอยทั้งสี่สิบสี่แห่งและส่งพวกมันออกไป เขายุ่งเกินไปที่จะมาเสียเวลากับเจ้าของหอคอยแต่ละคน ทางด้านทาแคน เขาดำเนินการทันทีที่มูยองก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งนรกภูมิ เป้าหมายของทาแคนคือการสังหารผู้สืบทอดของตระกูลเรน เรนกัน เขาซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆและรอคอยโอกาส และโอกาสก็มาเร็วกว่าที่เขาคาดไว้ เมื่อเขาได้รับบทเรียนการลอบสังหารจากมูยอง เขาก็สามารถหาโอกาสหนีได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ขาดความระมัดระวัง เขารอจนกว่าจะเจอกับโอกาสที่ดีที่สุด จากนั้นเมื่อผ่านไปประมาณ สิบห้า วัน เขาก็สามารถลอบสังหารเรนกันได้อย่างไร้ร่องรอย เรนกันถูกสังหาร ใครเป็นคนทำ ใครในโลกนี้สามารถลอบสังหารเรนกันได้ ความจริงนี้แพร่กระจายไปทั่ว ตระกูลเรนส่งกองกำลังของพวกมันออกมาค้นหาผู้กระทำผิด คำสั่งยังเข้มงวดถึงขั้นสั่งฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำผิดทั้งหมด Noble Castle เต็มไปด้วยความตึงเครียด อย่างไรก็ตาม ความตึงเครียดก็เกิดขึ้นไม่นาน คลื่นพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว จากนั้นหอคอยขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น กลางพื้นที่ปราสาทของตระกูลเรน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น หอคอย รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลเลยแฮะ ทว่าไม่มีอะไรนอกเหนือจากหอคอยว่างๆ อย่างไรก็ตามความน่ากลัวบางอย่างปกคลุมไปทั่วหอคอย ทุกคนระดมความคิดกันเพื่อค้นหาคำตอบของคำถาม แต่ก็ไม่มีใครพบข้อมูลอะไร นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนหอคอยก็เพิ่มขึ้น ทุกคนต่างมีคำถามเกี่ยวกับหอคอยแปลกๆ ซึ่งปรากฏใน Noble Castle ทางด้านเกรซซิตี้และเมืองศักดิ์สิทธิ์มูรารัน พยายามส่งคนมาหาข้อมูลเกี่ยวกับหอคอยนิรนาม อย่างไรก็ตาม ตระกูลเรนไม่ต้อนรับพวกเขา พวกมันปิด Noble Castle และพยายามหาผู้ร้ายที่ลอบสังหารเรนกัน ขณะที่พยายามตรวจสอบหอคอยไปด้วย ทุกคนรู้ว่าพวกมันกำลังทำสิ่งนี้เพื่อรักษาผลกำไรที่อาจค้นพบ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ทว่าท่ามกลางการค้นหาอย่างวุ่นวายนั้น ไม่มีอะไรถูกค้นพบ มีเพียงทาแคนเท่านั้นที่รู้ถึงตัวตนของหอคอยเหล่านั้น เจ้านั่นเป็นคนน่าอัศจรรย์จริงๆ ที่พิชิตเส้นทางแห่งนรกภูมิได้เร็วถึงขนาดนี้ ทาแคนรู้ว่าเมื่อหอคอยทั้งสี่สี่ปรากฏขึ้น สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไป จบตอน